ธรรมะสวัสดีกับพระวิทยากรทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตนำเสนอนิทานเรื่องไก่กับพระอาทิตย์นะครับ มีพ่อไก่ตัวหนึ่งนะครับ ได้ทำหน้าที่สำคัญนั่นก็คือการไปขับขาน ร้องเอกเอกเอกนะครับในทุกรุ่งอรุณเช้าของวันใหม่นะครับ แล้วก็ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่จนมาวันหนึ่งพ่อไก่ตัวนี้ก็เกิดความไม่สบาย เกิดร่างกายป่วยไข้ขึ้นนะครับ แล้วก็พ่อไก่ก็เลย บอกกับลูกไก่ว่าพ่อห่วงเหลือเกิน ถ้าวันใดวันหนึ่งถ้าพ่อต้องตายจากโลกนี้ไปเนี่ย ไม่มีพ่ออยู่เนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้นได้หรือไม่ เพราะว่าพ่อก็หวั่นว่าถ้าพ่อดับไปเนี่ยไม่มีใคร ขับขานส่งเสียงเรียกร้องให้พระอาทิตย์ขึ้นก็จะทำให้โลกนี้มืดมิดนะครับ ลูกน้อยพอฟังเช่นนั้นก็รู้สึกสลดใจแล้วก็เป็นห่วงพ่อเหลือเกินนะครับ พอลูกน้อยได้ฟังเช่นนั้นก็พยายามที่จะในทุกรุ่งอรุณก็พยายามที่จะ ไปร้องขับขานเหมือนที่พ่อทำนะครับ แต่ว่าพ่อก็ห้ามไว้ทำให้เขาไม่ได้สามารถที่จะทำได้นะครับ และแล้วสุดท้ายเนี่ยพ่อไก่ก็ตายจากโลกนี้ไป ลูกน้อยก็เป็นห่วงว่าพระอาทิตย์เนี่ยจะไม่ขึ้นดังที่พ่อได้ทำนายไว้นะครับ แต่ปรากฏว่ารุ่งอรุณวันใหม่พระอาทิตย์ก็ขึ้นดังเดิมนะครับทำให้ลูกน้อยเนี่ยได้เรียนรู้ว่า พ่อเนี่ยไม่ใช่สิ่งสำคัญมากเท่ากับชีวิตของตัวเองนะครับ การที่เราไปอยู่ในองค์กรใด ๆ ก็แล้วแต่นะครับ เรามักจะคิดว่าตัวเองสำคัญมากกว่าทุกสิ่ง และเราก็คิดว่าตัวเองนะเป็นส่วนสำคัญกับองค์กรทำให้เราลืมดูแลตัวเอง แล้วก็ลืมหน้าที่ของตนเองนะครับ ก็ขออนุญาตให้มอบเป็นธรรมทานในการเรียนรู้เพียงเท่านี้นะครับ